เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ กิจกรรมใหม่นะเพื่อนๆนะจะมาอีกแล้วนะครับ หลายคนที่รอกิจกรรมนี้อยู่นะครับ กิจกรรมแลกของพิเศษนะครับ ฉลอง Black Friday เพื่อนๆนะ มี Black Friday เมื่อไหร่นะครับ บอกเลยว่าเผาเพชรเราแน่นอน แต่ว่ากิจกรรมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับ ฉลอง Black Friday เนี่ยก็จะเป็นสิ่งของนะครับ พวกเอ่อไม่ว่าจะเป็น scroll นะครับ เป็นของต่างๆนะหินหลอมเป็นในเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะที่เอามาขายให้เราในค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ให้เราได้ไปเปิดกันนะครับ ทีนี้เนี่ยฉลอง Black Friday เนี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมแลกของขวัญนะครับ แสดงว่าอาจจะมีนะครับในส่วนของร้านค้า Black Friday เข้ามาด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็อันแรกเนี่ยเราจะต้องแลกอะไรบ้างเนาะมีอะไรที่แจกให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กิจกรรมแลกของขวัญพิเศษนะครับ ฉลอง Black Friday ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เพียงแค่คุณเคลียร์ภารกิจรายวันทุกวันนะครับ ให้ได้หนึ่งร้อยแต้มเนาะหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยก็คือการเคลียร์ภารกิจประจำวันให้สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปแลกของขวัญกันนะครับ รวมทั้งเดวมอนกันด้วยนะครับเอ่อในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็เขาบอกว่าเที่ยงคืนนะ ถ้าเกิดนะเวลาตามเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยก็คืนนี้นะครับ ยี่สิบสาม เนี่ยห้าทุ่มนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดนะครับ เวลาเจ็ดธันวาเนาะ เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ รับของรางวัลได้จนถึงวันที่แปดธันวานะ เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะ อันนี้คือผมบวกลบเวลาเซิร์ฟเวอร์ไทยให้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าคืนนี้นะครับ เกมรีปุ๊บกิจกรรมเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวกิจกรรมให้ดูอีกรอบนึงเนาะนะครับ ว่าร้านค้าเนี่ยมาหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรบ้างนอกจากหน้ากิจกรรมที่เขาแจ้งนะครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ เป็นหนึ่งนะ ภารกิจรายวันนะครับ เคลียร์ภารกิจรายวัน หนึ่งร้อยแต้มทุกวันนะครับ เพื่อรับของขวัญนะครับ Black Friday เนาะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะ ก็เคลียร์ไปได้ปกติแล้ว เคลียร์เสร็จไปเลย เดี๋ยวพอเป็นวันอาทิตย์ที่ห้าทุ่มนะ เกมรีวันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาให้เราทำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ได้หินมานาสามแสนเนาะ แล้วก็ตั๋วแรกสิบใบครับผมนะ ภารกิจจะรีเซ็ตทุกวันนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียห้าทุ่มนะครับผม อันนี้มันเป็น จี พี ที บวกแปดนะ มันก็เลยเขียนว่าเที่ยงคืนนะครับ อ่ะ กิจกรรมแรกของ Black Friday นะครับ สามารถจุดแลกของแต่ละสัปดาห์นะครับ ใช้ตั๋วแลกหนึ่งใบนะครับ แลกของขวัญพิเศษได้เลยนะครับ ของขวัญนะ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เป็นรูนหกดาวนะครับ เลือกประเภทได้สองชิ้น บวกหินหลอม แล้วก็ใช้ตั๋วแลกหนึ่งใบนะครับ แลกได้ตั้งแต่คืนนี้เลย ยี่สิบสาม นะครับ เวลาห้าทุ่มเนาะ จนถึงวันที่สามสิบนะครับ พฤศจิกายนนะ ก็สิ้นเดือนนะครับ มีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดวันในการแลกนะครับ ก็ของรางวัลพิเศษสัปดาห์ที่สองจะเป็นคัมภีร์ส้มสามม้วนบวกด้วยเพชรนะครับหนึ่งร้อยเนาะ ใช้ตั๋วแลกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็แลกได้จนถึงวันที่หนึ่งธันวานะครับ เนี่ยรอบก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาจนถึงวันที่แปดธันวาเนาะนะครับผมอ่ะแล้วก็จุดแรกของขวัญ Black Friday นะครับ ก็จะมี เดวิมอนนะครับอันนี้เราแลกได้เลยนะครับก็ถ้าตั๋วครบนะเดวิมอนหนึ่งตัวแลกได้หนึ่งครั้งนะครับใช้ ของขวัญสิบห้าใบนะครับพีลอมหนึ่งก้อนแลกได้หนึ่งครั้งใช้ตั๋วสิบใบแล้วก็ rune ตำนานหกดาวหนึ่งชิ้นแลกได้สูงสุดสองครั้งใช้ตั๋วห้าใบนะครับแล้วก็ artifact นะครับตำนานแบบสุ่มนะครับหนึ่งชิ้นอันนี้แลกได้สองครั้งนะใช้ตั๋วห้าใบนะครับแลกสองครั้งก็สิบใบนะทั้ง rune แล้วก็ artifact นะครับคัมภีร์ส้มหนึ่งม้วนแลกได้ห้าใบนะครับใช้ใช้ตั๋วห้าใบด้วยกันนะครับ แลกหมดก็ใช้ตั๋วยี่สิบห้าใบเนาะ rainbow นะครับห้าดาวเวลหนึ่งนะแลกสูงสุดได้หนึ่งครั้งใช้อันนี้ใช้สิบใบนะครับแล้วก็ rainbow สี่ดาวนะครับเลเวลหนึ่งแลกได้สองครั้งนะครับใช้ตั๋วห้าใบแล้วก็จะมีเหรียญโบราณยี่สิบห้านะครับแลกได้สองครั้งนะครับครั้งละห้าใบเนาะแล้วก็มีของขวัญนะครับเพิ่มเติมนะ ประกาศเมื่อนะครับอัปเดตเสร็จสิ้นภายหลังอ่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงเนี้ย เดือนธันวาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมใหญ่เข้ามาเนาะเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมเล็กกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรม arena แล้วก็มี Black Friday ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเล็กแล้วกันนะนะครับมาเหมือนกับว่าให้เราได้มีอะไรทำกันนะแก้เบื่อแก้เหงามีของรางวัลให้แลกเนาะอันนี้เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวประมาณวันที่หนึ่งธันวาหรืออาจจะก่อนนะครับยังไงเนี่ยฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับมีข่าวสารอะไรเดี๋ยวผมรีบมาอัปเดตให้เนาะแล้วก็กิจกรรมที่สามนะครับจุดแลกของขวัญโบนัสนะครับอันเนี้ย รับของขวัญโบนัสนะครับได้ เอ่อรับของขวัญทั้งหมดนะครับที่จุดรับแรกเนาะนะครับแต่ละสัปดาห์นะของจุดแรก Black Friday นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญที่ไม่ใหญ่มากนะนะครับก็คือแลกข้างบนเสร็จนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะมีให้แลกในส่วนของ สัญลักษณ์ นะฮะของยักษ์สายี่สิบห้าอันก็คือที่เราจะไป craft rune นั่นแหละนะครับแลกได้แปดครั้งเนาะตั๋วหนึ่งใบนะครับแล้วก็มังกรนะครับอ่ะผมเรียกมังกรไปเลยนะ แปดครั้งแรกได้หนึ่งใบนะครับความตายก็คือเนโครโพลิสเนาะนะครับได้หนึ่งแปดครั้งหนึ่งใบแล้วก็วิญญาณนะครับวิญญาณนี่ก็คือธงหายาวที่เราไปฟาร์มพวกเอ่อ rune ไฟนะครับเนี่ยพวกนี้ที่ใช้เนาะก็แปดครั้งได้หนึ่งใบแล้วก็มีเศษ rune นะครับยี่สิบห้าอันนะครับแลกได้แปดแล้วก็มีธรรมดานะครับคัมภีร์ขาวนั่นแหละนะครับสามสิบม้วนแลกได้แปดครั้งเนาะใช้หนึ่งใบแล้วก็หินมานาสามแสนนะครับอันนี้ก็ปลดล็อกนะครับของขวัญทั้งหมดที่จุดรับแรก Black Friday ก็คือเราต้องทำอันนี้เสร็จก่อนนะครับเราก็จะได้เนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของกิจกรรมพิเศษฉลอง Black Friday นะครับแล้วมีอะไรเข้ามาอีกไหม อันนี้ก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นภารกิจนะครับอันนี้กิจกรรมไม่ยาวนะไม่ใหญ่มากนะครับผมรวบไปเลยแล้วกันเนาะ กิจกรรมนะครับจะเป็นผนึกกำลังกิลนะครับแล้วก็กิจกรรมโชคลาภแห่งอเมริยนะก็ช่วยกันในกิลนะครับอันนี้เหมือนกันเข้ามาพร้อมกันนะครับก็วันที่ยี่สิบสี่ก็คือคืนนี้แหละนะครับภารกิจเดี่ยวก็มีเคลียร์ภารกิจนะครับเพื่อรับรางวัลเนาะแล้วก็ใช้โชคลาภอเมเรียนะครับครบห้าร้อยก็คือวันหนึ่งได้แล้วนะถ้าเกิดคุณ ฟาร์มหมดนะครับแล้วก็เล่นเนี่ยกิลสามครั้งนะตีอะไรก็ได้นะครับกิจกรรมจะ reset ห้าทุ่มนะครับแล้วก็รางวัลการเคลียร์ภารกิจนะครับ เคลียร์หนึ่งครั้งเนี่ยได้มานาห้าแสนแล้วก็สองครั้งได้หินเอ่อได้แต้มกิลนะครับหนึ่งร้อยเนาะ รางวัลนะครับในส่วนของการทำภารกิจเดี่ยวนะครับก็จะมีหนึ่งครั้งเนี่ย หินมานาสองแสนก้อนสามครั้งพลังงานหนึ่งร้อยนะครับ ทั้งหมดห้าครั้งเคลียร์ห้าครั้งแต้มกิลสองร้อยแต้มเคลียร์เจ็ดครั้งนะครับคัมภีร์เฉพาะกาลสองม้วนก็คือคัมภีร์มโนนั่นเองนะครับที่ไปสุ่มได้สองใบนะ เคลียร์เก้าครั้งหินหลอมหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็เคลียร์นะครับสะสมสิบสองครั้งเป็นคัมภีร์ส้มห้าม้วนนะครับอันนี้จะเป็นแบบกลุ่มนะนะครับได้ทั้งกิลนะครับช่วยกันเราต้องช่วยกันนะใครที่ไม่ active ใครที่ไม่เล่นเนี่ยเรียกว่าต้องกลับมาช่วยกิลแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของ ใช้นะครับอเมริกาห้าร้อยเนี่ยนะก็จะมีรางวัลที่หนึ่งพลังงานหนึ่งร้อยนะครับภารกิจที่สองเนี่ยแต้มกิลสองร้อยบวกกับมานา สองแสน นะครับ ภารกิจที่สามเป็นคัมภีร์ส้มสองม้วนแล้วก็ภารกิจที่สี่เป็นคัมภีร์ธาตุอย่างละหนึ่งใบครับผมบวกรุนตำนานหกดาวเลือกประเภทได้นะครับ การเล่นเนื้อหากิลนะครับรางวัลสำหรับการเคลียร์ภารกิจก็จะมีภารกิจที่หนึ่งพลังงานหนึ่งร้อยภารกิจที่สองแต้มกิลสองร้อยหน่วยนะครับอ๋อสองกิลสองร้อยแต้มขออภัยนะบวกด้วยหินมานา สองแสน นะครับ ภารกิจที่สามเป็นคัมภีร์ส้มสองม้วนแล้วก็ภารกิจที่สี่เป็นคัมภีร์เฉพาะกาลสองม้วนบวกด้วยเพชรหนึ่งร้อยนะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็อันนี้มีอะไรไหม อ่ะอันนี้ไม่มีแล้วเนาะนะครับก็ไปดูกิจกรรมกิจกรรมน่าจะหมดแล้วแหละนะครับอันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่มันเป็นรายสัปดาห์ใครที่ยังเก็บไม่ครบนะครับนี่ก็ไปรับกันด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการเล่น arena นะครับนี่ ยังอยู่อีกทั้งหมดด้วยกันนะครับจนถึงวันที่แปดก็ยังอยู่อีกหลายวันเลยนะแล้วก็จะมี ภารกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้เหลือแปดวันนะยี่สิบแปดวันนะครับ อ่าเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์นะอันนี้เริ่มเพิ่งเริ่มสัปดาห์ที่สองเนาะ การใช้พรอมิเลียนะอย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะมีพรอมิเลียแล้วนะครับดอกของดีขึ้น Guild War เป็นไงบ้างครับ Guild War ซีกวอลกิลที่ได้ก็คือ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่นะกิลนี้ได้ไปครับนะเฮ้ยกิลคนไทยใช่ไหม อ่ะก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ของรางวัลกิลน่าจะเข้าแล้วทุกคนนะ นี่ครับก็จะมีในส่วนของแต้มแล้วก็ เอฟเฟกต์ต่างๆเนาะนะครับ กดรับกันไปก่อนเลยนะฮะ ใครที่อยากได้แต้มนะได้แต้มที่ไปซื้อคอร์สเยอะๆอันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องหา guild active ที่เข้าไปตีในส่วนของรอบลึกๆนะครับอืมของผม แต้มกิลมีเท่าไหร่ละขออนุญาตเช็คก่อนนะ เนี่ยครับตอนนี้มี หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่งยังแลกไม่ได้ ถ้าคุณจะแลกคอร์สคุณต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับฉะนั้นเนี่ยคอร์สผมยังแลกไม่ได้นะคอร์สตอนนี้ที่มีล่าสุดเข้ามาก็จะเป็น มีพาลาดินนะครับนี่พาลาดินสวยไหมสวยอันนี้เพิ่งเพิ่งเหมือนจะเพิ่งแลกไป นะแล้วก็จะมีนี่ครับอนุบิดนะฮะอ่ะแล้วก็จะมีผู้กันเดี๋ยวรอก็ได้นะใครที่รอคอร์สสวยๆนะครับ ผู้กันสวยมากงานดีมากครับผมแต่ว่าผู้กันเนี่ยใครที่มีในเรื่องของ อาร์ ที เอ ก็อาจจะใช้ อาร์ ที เอ ไปก็ได้นะนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีคอร์สเนี่ยอย่างเช่น เงือกมือผมแลกมาแล้วเงือกมือผมมีประมาณ สี่ห้า ตัว ปั้นมาไม่ได้ใช้หรอกเอามาใส่คอร์สยืนสวยๆเท่ๆนะครับอ่ะกิจกรรมทั้งหมด ก็ประมาณนี้นะสองกิจกรรมที่จะเข้ามาในคืนนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม